ทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสี่บอลเต็งวันนี้นะครับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ก็หยิบมาฝากกัน สี่ ตัวอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะอยู่ที่ช่องอ้ายแดงบอลเด็ดนะครับผมนะสำหรับ สี่ ตัวที่ผมหยิบมาวันนี้นะครับผมนะตัวแรกก็จะเป็นบอล วี ไอ พี หน้า YouTube นะครับผมนะเป็นบอลลาลิก้าสเปนระหว่างบียาร์เรลเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับเล่นเวลาตีสามนะครับผมส่วนตัวที่สองนะครับผมนะก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เล่นเวลาสามทุ่มนะครับผมตัวที่สามก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกเช่นเดิมนะครับผมนะระหว่างแมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเล่นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับสำหรับตัวสุดท้ายของเราวันนี้ก็จะเป็นบอลซีรีเออิตาลีนะครับระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับผมก็เล่นเวลาเที่ยงคืนนะครับก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอลสี่ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากผมส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมนะระหว่างลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเล่นเวลาสามทุ่มนะครับเรทราคาหลักก็เปิดมาที่แมนยูต่อในเรทราคาครึ่งลูกนะครับผมนะน้ำของลีดยูไนเต็ดก็จะเป็นน้ำดำน้ำเสมอตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนแมนยูนะครับผมนะน้ำก็จะลดลงมานิดหน่อยสี่ตังค์นะครับอยู่ที่น้ำดำ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกควบสามนะครับผมนะน้ำเปิดมาแบบนี้ถือว่าสมเหตุสมผลกันเลยทีเดียวนะครับผมน้ำสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับผมก็ถือว่าราคาคู่นี้เปิดมาก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลเลยนะครับผมนะแล้วก็ฟอร์มแมนยูของทุกวันนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีด้วยนะครับผมนะยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะสำหรับแมนยูเนื่องจากอาร์เซนอลก็ไปพลาดท่าเสมอมาเมื่อคืนนะครับผมนะก็ยังถามว่ามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไหมมีแน่นอนสำหรับแมนยูนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับเจ็ดนัดล่าสุดของลีดยูไนเต็ดนะก็ชนะไปที่สองเสมอสองแพ้สามอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถือว่าฟอร์ม ก็ผีเข้าผีออกนะครับผมนะส่วนแมนยูเจ็ดนัดล่าสุดก็ชนะสี่แพ้หนึ่งแล้วก็เสมอกันไปที่สองอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอัตราการชนะนะครับผมนะลีดยูไนเต็ดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมนยูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแมนยูกับลีดยูไนเต็ดถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคู่รักคู่แค้นกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับแมนยูกับลีดยูไนเต็ดนะส่วนฟอร์มหกนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับเป็นเป็นแมนยูชนะไปที่สี่ครั้งแล้วก็เสมอกันไปที่สองครั้งนะครับลีดยูไนเต็ดไม่เคยชนะแมนยูได้นะครับผมนะหกนัดหลังสุดที่เคยเจอกันมานะครับนะถือว่าฟอร์มของแมนยูนะค่อนข้างจะดูดีกว่าลีดยูไนเต็ดค่อนข้างจะเยอะเลยส่วนอันดับในตารางนะครับแมนยูอยู่อันดับที่สามนะครับผมนะแข่งยี่สิบสองชนะสิบสามเสมอสี่แพ้ห้านะครับอยู่ที่สี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนลีดยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สิบเจ็ดโซนตกชั้นนะครับแข่งยี่สิบเอ็ดชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้สิบมีอยู่ที่สิบเก้าแต้มนะครับผมนะก็มีสิทธิ์ที่จะตกชั้นนะครับผมนะสำหรับลีดยูไนเต็ดแต่หนทางยังอีกยาวไกลนะครับผมนะค่อยวัดค่อยลุ้นกันต่อนะครับ ส่วนเรทราคานะครับผมนะของคู่นี้เปิดมานะที่ข่าวล่วงหน้านะครับผมนะก็จะเปิดมาที่แมนยูต่อในเรทราคาครึ่งควบลูกราคาไหลลงมาเหลือที่ราคาครึ่งลูกนะครับน้ำของลีดยูไนเต็ดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไหลขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ส่วนน้ำของแมนยูนะครับนะ ศูนย์จุดเก้าแปด ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สังเกตราคาตรงนี้ดีๆครับผมนะผมบอกเลยเนี่ยเป็นราคาสูตรนะครับ น้ำจะสลับฝั่งนะครับนะน้ำจะสลับฝั่งกันเลยครับนะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ มาเป็นน้ำสุดท้ายของแมนยูนะครับนะน้ำสุดท้ายของลีดยูไนเต็ดมาเป็นน้ำตั้งต้นของแมนยูนะครับนะคู่นี้บอกเลยบอลต่อยังไงก็มีกำไรเป็นราคาสูตรเลยนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามราคาไหลขึ้นมาที่ราคาสามลูกนะครับผมนะน้ำสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ไหลขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด น้ำต่ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับนะโอกาสที่จะสูงอ่ะมีครับผมนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะที่จะออกสกอร์สูงนะครับผมคู่นี้ถ้าแมนยูชนะอ่ะสำหรับแมนยูอ่ะหนึ่งเม็ดน่ะกินเต็มนะครับผมนะอาจจะชนะ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองหนึ่ง แต่มีสิทธิ์ที่จะออก สองหนึ่ง ไม่งั้นก็ สามศูนย์ นะครับสำหรับแมนยูคู่นี้ฟอร์มของแมนยูค่อนข้างจะมาด้วยแล้วก็ราคาหนึ่งคูณสองนะครับผมอัตราการเสมอเปิดมาก็ค่อนข้างจะอยู่ที่ต่ำเลยนะครับผมอัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาจ่ายของลีดยูไนเต็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์ ไหลลงมาเหลือที่ สามจุดแปดห้า ส่วนของแมนยู หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ไหลขึ้นมาที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับผมราคาเปิดมาแบบนี้นะครับว่ามีสิทธิ์ที่แมนฝั่งแมนยูอ่ะค่อนข้างจะยิงค่อนข้างจะสูงผมก็ขอสรุปกันเลยนะครับผมนะสำหรับตัวแรกหน้า YouTube วันนี้ระหว่างแมนยูกับลีดยูไนเต็ดนะครับผมก็ขอจัดไปที่แมนยูก็แล้วกันนะในเรทราคาครึ่งลูกนะครับผมมองว่าแมนยูมีดีแน่นะครับผมนะหนึ่งเม็ดน่าจะไม่ยากเย็นแล้วก็สกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะวัดใจกันไปเลยครับผมนะที่สกอร์สูงนะครับผมคิดว่าแมนยูน่าชนะได้ที่สกอร์ สองหนึ่ง นะครับผมนะก็ขอจัดไปที่แมนยูนะครับผม อ่ะก็มาต่อกันตัวที่สองนะครับระหว่างแมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับเหรียญราคาเปิดมาค่อนข้างจะสูงเลยนะครับน่าเป็นที่แมนซิตี้ต่อแอสตันวิลล่าอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับผมนะน้ำแมนซิตี้ก็จะเป็นน้ำแดงอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ส่วนวิลล่าก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า สกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่สามลูกนะครับผมนะโอกาสยิงอ่ะ ผมคิดว่าแมนซิตี้อ่ะมีแน่หนึ่งเม็ดอ่ะเม็ดที่สองค่อนข้างจะลำบากแล้วก็เกมต่ำเกมสูงอ่ะผมขอตัดออกก็แล้วกันนะครับหน้าวันนี้ขอไปเน้นที่หน้าบอลก็แล้วกันนะครับสำหรับแมนซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่านะส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับเจ็ดนัดล่าสุดของแมนซิตี้ก็ชนะไปที่สี่แพ้ไปที่สามไม่มีเสมอฟอร์มอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอสตันวิลล่านะครับผมนะเจ็ดนัดล่าสุดก็ชนะไปที่สามเสมอหนึ่งแพ้สามอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอัตราการชนะนะครับผมนะแมนซิตี้นะครับเปิดมาค่อนข้างจะสูงเลย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอสตันวิลล่าอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมคิดว่าแมนซิตี้เล่นในบ้านตัวเองอ่ะชนะแน่นอนแต่ว่าจะถึงราคาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมนะเปิดมาค่อนข้างจะสูงเลยหนึ่งลูกควบสองเลยนะครับ ส่วนฟอร์ม หก นัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับผมนะเป็นแมนซิตี้ก็ชนะไปที่ ห้า ครั้งแล้วก็เสมอกันไปที่ หนึ่ง ครั้ง สังเกตดีๆครับผมนะหกนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาแมนซิตี้ไม่ค่อยชนะแอสตันวิลล่าขาดนะครับผมนะชนะเต็มที่ก็แค่ สองศูนย์ ที่เหลือก็ สามสอง เสมอ หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง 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 นะครับนะจะหนักไปที่ สองต่อหนึ่ง นะครับผมคู่นี้ผมมองว่า แมนซิตี้ลุ้นเม็ดที่สองกันเอานะครับผมนะแล้วก็ ถ้าชนะนัดนี้มีสิทธิ์ที่จะตีเข้าไปใกล้อาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนอาร์เซนอลก็สะดุดเสมอมานะครับนะถ้าชนะนัดนี้ก็ห่างจากอาร์เซนอล ที่สามแต้มเท่านั้นนะครับผมนะอันดับหนึ่งครับผมนะผมมองว่าแมนซิตี้ยังไงก็ชนะนะครับผมสำหรับบอลวันนี้นะครับนะแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่าส่วนเรทราคานะครับ เรทราคาที่ข่าวล่วงหน้านะครับเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อนะครับผมนะหนึ่งลูกควบสองทั้งสองเรทสองราคาเลยน้ำแมนซิตี้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ไหลขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำของวิลล่า หนึ่งจุดศูนย์สาม ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับผมนะถือว่าราคาเปิดมาแบบนี้ก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลอยู่นะครับผมนะเพราะว่าถ้าแมนซิตี้ถ้ายิงอ่ะยิงเยอะถ้าไม่ยิงก็ไม่ยิงเลยนะครับสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไหลขึ้น หนึ่งจุดศูนย์สี่ น้ำต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม ไหลขึ้น ศูนย์จุดแปดสี่ เหมือนกันนะครับผมนะอย่างที่บอกไปราคาสกอร์ต่ำสกอร์สูงค่อนข้างจะเดายากอย่างที่บอกก็ขอข้ามกันไปก่อนนะครับขอเน้นที่หน้าบอลกันเอาส่วนอัตราการเสมอครับผม เปิดมานะครับผมนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดมาน้อยมากอัตราการเสมอนะครับผมนะน้ำจ่ายแมนซิตี้ หนึ่งจุดสองสาม ไหลขึ้นมาสี่ตังเป็น หนึ่งจุดสองเจ็ด น้ำของแอตวิลล่านะครับผมนะ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ไหลลงมาเหลือที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น่ะถ้าเปิดมาราคาเยอะแบบนี้ผมบอกเลยว่าแมนซิตี้ปิดประตูแพ้นะครับแต่ว่าจะชนะขาดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมนะผมมองว่าวันนี้แมนซิตี้อ่ะเม็ดแรกมีเม็ดที่สองก็ขอสรุปกันเลยนะครับสำหรับแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่าคู่นี้นะครับผมนะผมก็ขอจัดไปที่แมนซิตี้ก็แล้วกันในเหรียญราคาหนึ่งลูกควบสองนะครับนะผมมองว่าแมนซิตี้หนึ่งเม็ดมีเม็ดที่สองกินครึ่งก็ยังดีกว่าเจ้านะครับผมสำหรับตัวที่สองก็ขอจัดไปที่แมนซิตี้นะครับ อ่ะก็มาต่อกันตัวที่สามนะครับผมระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับผมนะเป็นบอลซีเรียเออิตาลีนะครับผมนะไม่รู้ว่าปัญหาภายในของยูเวนตุสอาจจะแก้ไขได้หรือเปล่าแต่ฟอร์มนะผมมันจะกระทบต่อฟอร์มการเล่นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับนะแต่ผมมองว่ายูเวนตุสเล่นในบ้านตัวเองยังแข็งแกร่งนะครับส่วนเรทราคานะครับผมนะยูเวนตุสเปิดมาที่ต่อฟิออในเรทราคาครึ่งลูกนะครับยูเวนตุสก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ส่วนฟิออก็จะเป็นน้ำแดงนะครับนะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ สกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับนะอย่างที่บอกไปบอลอิตาลีอ่ะบอลอิตาลีกับบอลสเปนอ่ะถ้ายิงกันอ่ะไม่ค่อยสูงถ้าจะสูงก็สูงปี๊ดไปเลยครับผมนะคู่นี้ก็ขอตัดออกก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะส่วนฟอร์มการเล่นนะครับผมนะของทั้งสองทีมเจ็ดนัดล่าสุดของยูเวนตุสก็ชนะไปที่สี่เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับฟอร์มอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิออนะครับเจ็ดนัดล่าสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับฟอร์มอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราการชนะยูเวนตุสอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟิอออยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนนะครับผมนะฟอร์มการเล่นหกนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาเป็น ยูเวนตุสชนะไปที่สามครั้ง ฟิออชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปที่สองครั้งนะครับผมนะฟอร์มที่เคยเจอกันมายูเวนตุสน่าจะทำได้ดีกว่าฟิออนิดหน่อยนะครับ สังเกตนะครับนะยูเวนตุสเล่นในบ้านตัวเองนะครับผมนะชนะฟิออตลอดเลยหกนัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองสองครั้งชนะฟิออตลอดเลยนะครับผมนะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับผมนะผมคิดว่าอย่างแน่นอนอาจจะมีสิทธิ์ที่ชนะได้นะครับนะสำหรับหนึ่งเม็ดน่าจะไม่ยากเย็นส่วนอันดับในตารางนะครับผมนะยูเวนตุสอยู่อันดับที่สิบสองนะครับผมนะแข่งยี่สิบเอ็ดชนะสิบสองเสมอห้าแพ้ แพ้ไปที่สี่นะครับผมนะอยู่ที่ยี่สิบหกแต้มนะครับนะทำไมแต้มน้อยจังยูเวนตุสเพราะว่ายูเวนตุสอ่ะมีปัญหานะครับผมนะโดนตัดคะแนนด้วยนะครับผมนะองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับแต่ไม่รู้ว่าปัญหาภายในจะกระทบต่อนักเตะต่อทีมฟุตบอลหรือเปล่านะครับผมผมมองว่าน่าจะแยกแยะได้ผมคิดว่ายูเวนตุสน่าจะมีดีนะครับส่วนฟิออแข่งยี่สิบเอ็ดเหมือนกันชนะหก เสมอหกแพ้เก้าอยู่ที่ยี่สิบสี่แต้มนะครับผมนะก็แต้มก็ไม่ห่างกันมากนะครับผมนะถ้ายูเวนตุสไม่โดนตัดแต้มน่าจะขึ้นไปไกลกว่านี้นะครับน่าจะเยอะกว่านี้นะครับนะแต่โดนตัดแต้มไปก็ไม่เป็นไรครับผมนะถือว่ามาเริ่มต้นใหม่ครับผมนะดีแล้วที่ไม่โดนปรับตกชั้นเหมือนฤดูกาลก่อนๆนู่นนะที่ยูเวนตุสเคยโดนนะครับส่วน เรทราคานะครับผมนะที่ข่าวล่วงหน้าเปิดมาที่ยูเวนตุสต่อในเรทราคา ครึ่งลูกทั้งสองเรทสองราคาเลยนะครับผม น้ำของยูเวนตุสนะก็จะเป็นน้ำ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับนะส่วนฟิออ ศูนย์จุดเก้าแปด ไหลขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับผมนะฟอร์มเปิดมาราคาแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ราคาครึ่งลูกแบบนี้ผมคิดว่ายูเวนตุสอ่ะมีแน่นอนนะครับผมนะชนะแน่นะหนึ่งเม็ดกินเต็มส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งราคาไหลลงมาเหลือที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดแปดหก น้ำต่ำ ศูนย์จุดแปด หนึ่ง ไหลขึ้น หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับผมอย่างที่บอกไป บอลซีรีส์เออิตาลีค่อนข้างจะยากตัดออกก็แล้วกันส่วนอัตราการเสมอเปิดมาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโอกาสที่ยูเวนตุสจะยิงอ่ะค่อนข้างจะ สูงนะครับผมนะค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับผมนะแล้วก็ราคาจ่ายยูเวนตุสอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ส่วนของฟิออ สามจุดเก้าห้า ไหลขึ้นมา สี่จุดห้าศูนย์ นะครับอย่างที่บอกไปคู่นี้นะครับผมนะยูเวนตุสเล่นในบ้านตัวเองถ้าปัญหาภายในไม่ส่งผลกระทบต่อทีมผมคิดว่ายูเวนตุสมีสิทธิ์ที่จะชนะได้นะครับผมนะก็ขอสรุปกันเลยนะครับสำหรับคู่ยูเวนตุสกับฟิออผมก็ขอจัดไปที่ยูเวนตุสนะครับในเรทราคาครึ่งลูกนะครับผมนะผมมองว่ายูเวนตุสมีดีนะครับสำหรับหนึ่งเม็ดน่าจะไม่ยากเย็นนะครับผม อ่ะก็ก่อนที่จะเข้าตัว วี ไอ พี หน้า YouTube วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากผมส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผมนะใครอยากมาปรึกษานะครับผมนะสามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ ไลน์ แอด แปดศูนย์หก เอ พี ที เอ็กซ์ อี นะครับเป็น ไลน์ แอดส่วนตัวของผมนะครับนะหรืออยากเข้ากลุ่มก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับคู่ วี ไอ พี หน้า YouTube วันนี้ก็จะเป็นบียาร์เรอัลเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนเล่นเวลาตีสามเหรียญราคาหลักครับเปิดมาที่บาร์ซ่าต่อบีริวอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับผมนะราคาน้ำของบียาริวก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ส่วนบาร์ซ่าก็จะเป็นน้ำแดงอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับผมนะคู่นี้อย่างที่บอกไป นะครับผมนะอย่างที่ผมคิดอย่างที่ผมจะบอกนะครับขอกดข้ามกันไปก่อนนะครับขอไปดูฟอร์มและก็สถิติแล้วก็เหรียญราคาเปิดมากันก่อนเดี๋ยวค่อยสรุป ราคาสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนะครับเจ็ดนัดล่าสุดของบียาร์เรอัลก็ชนะไปที่สามเสมอหนึ่งแพ้สามอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนบาร์เซโลนานะครับผมนะเจ็ดนัดล่าสุดก็ชนะรวดเลยนะครับผมนะฟอร์มเต็มร้อยนะครับนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มส่วนอัตราการชนะบียาร์เรอัลอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะส่วนบาร์เซโลนาอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฟอร์มการเล่นหกนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาเป็นบาร์เซโลนาชนะไปที่ห้าครั้งบียาร์เรอัลชนะหนึ่งครั้งนะครับผมถือว่าบาร์เซโลนาทำได้ดีกว่า บียาร์เรอัลค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วก็ฟอร์มการเล่นเจ็ดนัดล่าสุดชนะรวดนะครับผมชั่วโมงนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วสำหรับบาร์ซ่านะครับถ้าชนะนัดนี้ยิ่งเอาคะแนนหนีห่างจากเรอัลมาดริดเพิ่มขึ้นอีกนะครับสำหรับอันดับในตารางนะครับนาบียาร์เรอัลก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งยี่สิบชนะสิบเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งอยู่ที่ห้าสิบสามแต้มส่วนบียาร์เรอัลนะครับแข่งยี่สิบเท่ากันชนะเก้าเสมอสี่แพ้เจ็ดอยู่ที่สามสิบเอ็ดแต้มนะครับผมนะแต้มก็ค่อนข้างจะห่างกันเยอะเลยยี่สิบสองแต้มนะครับผมสำหรับ คู่นี้ผมมองว่า บาร์ซ่าไม่น่ายากนะครับนะสำหรับชัยชนะ ส่วนเรทราคานะครับที่ข่าวล่วงหน้าก็จะเปิดมาที่บาร์ซ่าต่อในเรทราคาครึ่งลูกนะครับนะราคาไหลขึ้นมาอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับผมนะน้ำของบียาร์เรอัลที่ ศูนย์จุดเก้าหก ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดแปดสี่ บาร์ซ่า ศูนย์จุดเก้าสอง ไหลขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงตรงนี้ครับผมนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับผมนะถือว่าเปิดมาราคาสมเหตุสมผลกับเรทราคาหน้าบอลมากนะครับส่วนน้ำสูงนะครับนะ ศูนย์จุดเก้าสอง ไหลขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์สี่ น้ำต่ำ ศูนย์จุดเก้าสี่ ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับถามว่าโอกาสสูงมีไหมเหรียญราคาเปิดมาแบบนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะออกสูงนะสำหรับคู่บาร์เซโลนากับบียาร์เรอัลนะครับผมส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมานะครับผมนะที่ อัตราการเสมอนะครับผมนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหเปิดมาค่อนข้างจะต่ำเลยโอกาสที่บาร์เซโลนายิงอ่ะค่อนข้างจะสูงมากนะครับสำหรับโอกาสที่บียาร์เรอัลที่จะชนะนะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุดหกศูนย์ ไหลขึ้นมา สี่สิบสาม สี่จุดสามห้า นะครับผมนะแล้วก็อัตราการ ชนะของ บาร์ซ่า หนึ่งจุดเก้าสอง ไหลลงมาเหลือที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับผมนะอัตราการชนะก็ราคาจ่ายนะครับผมนะค่อนข้างจะต่ำเลยนะครับผมนะผมมองว่าโอกาสยิงของบาร์เซโลนาค่อนข้างจะสูงนะครับผมนะฟอร์มสถิติทุกอย่างเข้าข่ายบาร์ซ่าหมดนะครับแล้วก็เหรียญราคาเปิดมาไม่ค่อยแพงมากด้วยนะครับผมนะแล้วก็ราคาหน้าลุ้นหน้าโดนนะครับนะเปิดมาราคาครึ่งควบลูกเองหรือว่าราคาครึ่งลูกเองนะครับสำหรับคู่นี้ผมมีให้เลือกเล่นนะครับผมนะสองเรทสองราคากันเลยนะครับนะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะ คัดสรรเอานะครับผมนะก็ขอสรุปกันเลยนะครับสำหรับบาร์เซโลนากับบียาร์เรอัลนะครับผมนะสำหรับเรทราคาที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับผมนะราคาครึ่งลูกก็ได้หรือว่าราคาครึ่งควบลูกก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่คนจะเลือกเอานะครับครึ่งควบลูกก็จะเป็นน้ำแดงนะครับผมนะส่วนครึ่งลูกก็จะเป็นน้ำดำนะครับผมนะแต่ผมว่าราคาครึ่งลูกอ่ะน่าจะเล่นน่าโดนนะครับผมนะราคาไม่ค่อยต่ำมากอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง เองนะครับผมนะคู่นี้ก็ขอจัดไปที่บาร์เซโลนานะครับผมในเรทราคาครึ่งลูกก็ได้หรือครึ่งควบลูกนะครับแต่ ผมแนะนำไปที่ ครึ่งลูกนะครับผมนะแต่ผมจะสรุปบาร์เซโลนาไปราคาครึ่งควบลูกนะครับนะแล้วจะจะคัดสรรกันเอาส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะโอกาสจริงๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ใส่ไปได้ครับผมนะก็ติดปลายนวมไว้ได้สำหรับราคาสูงสองลูกครึ่งนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคู่ วี ไอ พี หน้า YouTube นะครับผม อ่ะก็ขอสรุปกันเลยนะครับผมนะสำหรับสี่ตัวหน้า YouTube วันนี้นะครับผมนะตัวแรกบอล วี ไอ พี หน้า YouTube นะครับนะอย่างที่บอกไปนะครับมีสองราคาให้เลือกเล่นนะครับผมนะระหว่างราคาครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกนะครับผมนะแต่ตรงนี้ผมก็ขอจัดไปที่ราคาครึ่งควบลูกก็แล้วกันนะครับนะเม็ดแรกกินครึ่งเม็ดที่สองกินเต็มนะครับผมนะน่าจะไม่ยากเย็นสำหรับบาซ่าส่วนตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นลีดยูไนเต็ดเจอกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะราคาที่ผมจะเลือกเล่นวันนี้นะครับผมนะในเรื่องราคาครึ่งลูกก็แล้วกันนะครับผมนะหนึ่งเม็ดกินเต็มนะครับแล้วก็ติดปลายนวมสูงไว้นะครับผมผมมองว่าสูงโอกาสยิงน่าจะมีนะครับสำหรับตัวที่สามนะครับผมนะระหว่างแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่านะครับผมคู่นี้ผมก็ขอจัดราคาหนักๆกันไปเลยในเรทราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับอยู่ที่ว่าเม็ดแรกอะแมนซิตี้มีแน่เม็ดที่สองจะตามมาหรือเปล่านะครับผมนะหวังลึกๆขอให้ตามมากินครึ่ง ก็อย่างดีครับผมนะสำหรับแมนซิตี้ ส่วนตัวที่ สี่นะครับผมนะเป็นบอลซีเรียอิตาลีระหว่างยูเวนตุสกับฟิออเรนติน่านะครับผมนะไม่รู้นะครับนะว่าปัญหาภายในของยูเวนตุสจะมากระทบกระเทือนต่อฟอร์มการเล่นของนักเตะหรือเปล่านะครับแล้วก็โดนตัดแต้มกันไปด้วยนะสำหรับยูเวนตุสคู่นี้ผมมองว่ายูเวนตุสอ่ะถ้ามีสปิริตพอน่าจะชนะได้นะครับผมนะหนึ่งเม็ดน่าจะไม่ยากเย็นนะครับผม สำหรับยูเวนตุสนะคู่ที่สี่ผมก็ขอจัดไปที่ยูเวนตุสนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับสี่ตัวหน้า YouTube นะครับ นะใครที่ รับชมกันแล้วนะครับผมนะชอบก็กดไลค์กดแชร์ใครไม่ชอบก็กดข้ามไปนะครับอยากเข้ากลุ่มนำเล่นหรือว่าอยากสอบถามเรื่องฟุตบอลก็สามารถแอดไลน์มาถามผมได้ที่ไลน์แอดใต้คอมเมนต์ปักหมุดกันไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ